จะทำดีหรือไม่ทำดีทำไปจะโดนด่าไหมจะทำไงอ่ะทุกคนห้ามด่ามานะขอโทษน้องไก่ๆนะครับห้ามด่านะครับทุกคนเสียตังค์เอง คือต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าตัดสินใจยากมากว่าจะทำคลิปนี้ดีไหมนะคะเพราะว่าสับสนมากว่าครีมเนี้ยควรทำดีหรือไม่ควรทำดีควรทำดีหรือไม่ควรทำดีถ้าทำออกมาแล้วจะโดนด่าไหมนะครับเอาเป็นว่าทำก็ได้ฮัลโหลสวัสดีครับ Yes วันนี้นะคะเป็นครีมที่รู้สึกว่าหารีวิวดูยากมากรีวิวใน YouTube เนี่ยหายากมากๆนะคะจะมีแค่แบบว่าน้องๆที่เขาสั่งไปใช้แล้วเขาเอามารีวิวให้ฟังแต่ไม่มี beauty blogger คนไหนดังๆที่แบบทำให้ดูเลยนะครับซึ่งตัวบูมเองเนี่ยก็คือสงสัยมากว่าทำไมถึงไม่มีคนทำทำไมถึงไม่มีคนเอามารีวิวหรือว่ามีแล้วเราไม่เจออันนี้บูมก็ไม่รู้เนาะถ้ามีก็อาจจะเป็นเพราะว่าบูมหาไม่เจอเองอะไรประมาณนี้นะครับแต่รีวิวในแบบว่ากระทู้พันทิปหรือว่าต่างๆนานาแม้กระทั่งในกลุ่มต่างๆเนี่ยจะมีคนพูดคุยแล้วก็พูดถึงกันเยอะมากต้องบอกว่าครีมตัวนี้นะครับไม่ใช่ครีมตัวใหม่เป็นครีมที่แบบว่าออกมานานมากแล้วนะครับแต่มีคนแนะนำให้บูมใช้เหมือนกันนะครับมีคนแนะนำมาบอกว่าพี่ลองเอามาใช้นะใช้แล้วเป็นยังไงมาแนะนำหน่อยนะครับซึ่งบูมได้ลองใช้มาระยะเวลาแบบประมาณหนึ่งแล้วนะครับซึ่งคำเคลมของเขาเนี่ยเขาบอกว่าใช้ตัวเนี้ยแค่2สัปดาห์แต่อย่างบูมเนี่ยบูมใช้มาระยะเวลาก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับครีมตัวนั้นก็คือนี่ครับเคเบอรี่ของน้องเก๋ไก่นะครับนี่เก๋ไก่สไลเดอร์ซึ่งใครๆก็ต้องรู้จักนะครับเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยขนาดนี้แต่ว่าที่บูมเนี่ยลังเลว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีทำดีหรือไม่ทำดีเพราะว่าบูมไม่เห็นคนทำรีวิวจริงๆทุกคนถามบูมว่าถ้าบูมต้องสั่งครีมออนไลน์ที่แบบไม่ได้มีขายในพวกวัดทรงวัดสันอะไรเงี้ยบูมต้องคิดนะครับแล้วบูมก็ต้องใช้แบบว่าการตัดสินใจเยอะระดับหนึ่งเลยถ้าพูดตรงๆก็คือไม่ไว้ใจครีมในเน็ตเลยนะครับเพราะว่าบูมเคยมีปัญหาและเกิดการติดสารอะไรเงี้ยเพราะครีมในเน็ตนะครับสมัยแบบ Socialcam เลยบูมติดตามพี่ๆเน็ตไอดอลอะไรเงี้ยเขารีวิวแล้วบูมใช้ตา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 มจนแบบหน้าติดสารจนกลายเป็นสิวแบบปุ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 ทั้งหน้านะครับแล้วกว่าหน้าบูมจะกลับมาดีแข็งแรงได้ขนาดนี้นะครับมันใช้เวลานานมากแล้วมันแบบผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแบบเราก็จะมีแบบกำแพงสำหรับครีมในเน็ตนิดนึงต้องบอกว่าครีมตัวนี้ถ้าไม่ใช่ของน้องเก๋ไก่จะบอกว่าไม่มีโอกาสได้เจอแล้วไม่ได้จับไม่ได้แตะต้องกันแน่นอนนะครับเพราะว่าบูมคิดว่าโปรไฟล์ของน้องเก๋ไก่เนี่ยเขาทำครีมออกมาเนี่ยเชื่อว่าเขาคัดสรรทุกอย่างมาดีหมดแล้วนะครับคือดูมาเนี่ยมีคนเอามารีวิวที่แบบเป็นคนที่แบบคนใช้ปกติแล้วมาทำคลิปลง YouTube อะทุกคนบอกว่าดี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 นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าใช้จังเลยไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับในเมื่อมีคนแบบอยากให้เราลองให้อยากให้เราเป็นหนูทดลองอยากให้เราเอามาทำอยากให้เราเอามาพูดบูมก็ได้ทำการทดลองมาแล้วจริงๆนะครับจากการใช้จริงๆของผิวหน้าบูมเลยนะครับเคเบอรี่ตัวนี้นะครับราคา ต้องบอกว่าเคเบอรี่ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 490 บาทนะครับเขาชื่อว่าเคเบอรี่7 Plus Cream นะครับเป็น White 7 Berry Extra ตัวนี้เขามี SPF ด้วยนะครับอยู่ที่ SPF 15 นะครับ PA บวกบวกบวกเป็นครีมบำรุงเพื่อผิวกระจ่างใสไร้สิวมีคุณประโยชน์จากเบอร์รี่ 7 ชนิดนะครับต้องบอกว่าเบอร์รี่เนี่ยมันเป็นผลไม้ตระกูลแบบผู้ดีนั่นก็ออกไหมทุกคนตัวนี้นะเขามี R I R R R อาไซอิเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่สตรอเบอรี่เคเบอร์รี่นะครับ blackcurrant นะครับแล้วก็ราสเบอร์รี่7ชนิดนี้นะครับสำหรับตระกูลเบอร์รี่ที่มีอยู่ในส่วนผสมตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องของเขานะก็ไม่มีอะไรนะก็เป็น packaging ปกตินะครับแล้วก็สกรีนนะครับไม่มีสติกเกอร์เลยส่วนด้านในนะครับกระปุกของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะต้องบอกว่ากระปุกแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงย้อนไปสมัยก่อนที่เขาฮิตกันแบบนี้มากคือมันเป็นแบบนี้นะครับแล้วเปิดออกมาแล้วก็ปั๊มอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็เขาจะมีสรรพคุณต่างๆนะครับตัวที่กระปุกเขาด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เก็บกล่องไว้นะครับก็ยังมีสรรพคุณตรงนี้นะครับทุกคนจะบอกว่าบูมใช้ไปแบบเรียกได้ว่าเยอะพอสมควรนะครับเนื้อครีมเขาจะเป็นสีขาวๆนะครับเดี๋ยวผมจะบีบเนื้อครีมให้ดูเลยจะบอกว่าบีบแค่ประมาณครึ่งปั๊มก็เต็มหน้าแล้วนะเพราะว่าบีบเต็มปั๊มอะตอนแรกบูมไม่รู้บูมบีบมาเต็มปั๊มคือเยอะแบบเยอะสุดๆเลยนะครับอ่ะนี่คือเนื้อครีมของเขานะครับเห็นไหมเป็นเนื้อครีมสีขาวๆต้องบอกว่าเป็นครีมเลยทุกคนไม่ได้เป็นเจลเป็นเจลลี่อะไรนะครับแล้วก็พอทาไปอย่างเงี้ยจะบอกว่าสิ่งแรกที่ชอบเลยนะครับคือกลิ่นและเนื้อของเขานะครับถึงเขาจะเป็นเนื้อครีมที่เป็นแบบครีมจ๋าเลยนะครับแต่ว่าเขาซึมไวมากนะครับทุกคนพอทาไปแป๊บเดียวอ่ะรู้สึกครึมรู้สึกซึมไปเลยแล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แบบรู้สึกว่าหอมหอมแบบนึกถึงหน้าน้องเก๋ไก่อะนึกออกปะมันเป็นหอมแบบใสๆหอมแบบน่ารักน่ารักหอมหวานๆอะไรประมาณนี้ทาแล้วมันจะรู้สึกแบบฟินมากรู้สึกเหมือนเราได้รับการบำรุงนึกถึงเป็นครีมแบบใช้แล้วรู้สึกว่าไม่อันตรายอะไรประมาณนี้รู้สึกว่ากลิ่นมันแบบน่ารักดีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกลิ่นแล้วก็ตัวเนื้อของเขานะครับพูดถึงการใช้ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผิวบุ๋มค่อนข้างจะแบบหมองๆนิดนึงต้องพูดตรงๆเลยหมองๆนิดนึงนะครับทุกคนแล้วก็ได้มาลองใช้ตัวนี้ใช้แบบไม่คิดอะไรเลยนะครับต้องบอกว่าตอนแรกอะเข้าใจผิดด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่แบบอ่านไม่ครบถ้วนนะครับแล้วไปเข้าใจว่าเขาเป็นครีมที่เป็นครีมกันแดดเพราะเห็นเขามี SPF นะครับบุ๊กก็เลยใช้แค่ตอนกลางวันแล้วแบบนึกยังไงไม่รู้นะครับก็เลยหยิบกล่องเขามาอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเขาบอกว่าให้ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นผิวกระจ่างใสภายใน2สัปดาห์ซึ่งเอ้าเขาให้ใช้ตอนเย็นด้วยนะครับบุ๊กก็เลยเอามาใช้ตอนกลางคืนด้วยแต่งงมากว่าเขามี SPF แต่เขาให้ใช้กลางคืนนะครับแต่ SPF ของเขาอะมันแค่15เอง PA บวกๆนะครับสำหรับบูบูก็ยังทากันแดดปกติประมาณนี้แล้วบูก็ได้ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นหลังจากนั้นนะครับมา <coughs> เป็นประจำเลยทุกๆวันทุกๆวันเพราะว่าชอบเนื้อเขาชอบกลิ่นเขาจะบอกว่าทุกๆครั้งที่ได้ทาเนี่ยรู้สึกว่าฟินมากแล้วก็ทาไปแบบลืมๆไม่ได้แบบว่าไม่ได้คาดหวังอะไรด้วยนะทุกคนต้องบอกว่าตรงๆว่าไม่คาดหวังเลยนะครับมีคนแนะนำให้ทดลองก็คือทดลองกะว่าถ้าดีเดี๋ยวก็จะเอามาบอกต่อถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสไตล์เราก็คือไม่ดีก็คือพูดว่าไม่ดีเลยนะครับทุกคนแต่ครีมตัวนี้นะครับบูมได้ทดลองใช้มาจำไม่ได้แล้วอะแต่แบบเกินอะเขาบอกว่าให้ใช้แค่ประมาณเห็นผลภายใน2อาทิตย์นะครับแต่จะบอกว่าบูมใช้เกิน2อาทิตย์แล้วนะครับทุกคนพอได้ใช้มันเนี่ยแต่ก่อนอะบูมไม่ได้แต่งหน้าแล้วบูมจะรู้สึกว่าหน้าตัวเองโทรมหน้าตัวเองแบบดูหมองดูอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอทดลองใช้ไปเรื่อยๆเรื่อย เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยบูมรู้สึกว่าหน้าบูมอะคือใช้ชีวิตโดยไม่ต้องการแต่งหน้าได้ไม่เขินไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยหน้าหมองหน้าโทรมหน้าแบบไม่ bright หน้าแบบว่าออกจากบ้านไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยหน้าบูมอะคือหน้าสดก็คือไม่ได้แย่นะแต่มันมาหมองช่วงหลังนี้เองทุกคนที่แบบโหงานหนักจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ยกลับมาช่วงเนี้ยที่แบบผิวมันดูขาวขึ้นต้องพูดว่ามันดูกระจ่างใสขึ้นมันไม่ได้ขาวแบบวิ่งโดดขึ้นมานะทีเดียวมันดูรู้สึกแบบว่าผิวดูกระจ่างใสขึ้นดูแบบไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ใช้ชีวิตคือถ้าเป็นคนไม่มีคิ้วคือเขียนคิ้วอย่างเดียวคือออกจากบ้านได้เลยตัวแบบว่าผิวเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับคือใช้ชีวิตได้เลยทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ดีเวอร์ถึงขนาดแบบโอ้โหแบบในพริบตาหรือว่าดีเวอร์ถึงขนาดแบบพลิกเลยหน้ามือหลังมือขนาดนั้นไม่ใช่นะครับทุกคนมันเรียกว่ามันดีขึ้นตามลำดับดีกว่ามันดีขึ้นเป็นเลเวลนะครับบูมไม่รู้นะว่าหลังจากนี้มันจะดีไปกว่านี้ไหมแต่เท่าที่บูมใช้มาเนี่ยบูมได้รู้สึกว่าเห็นถึงความแตกต่างรู้สึกว่าผิวเราอะสามารถใช้ชีวิตได้ประมาณนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมาว่าครีมมันดีจริงๆนะครับทุกคนราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ490ต้องบอกว่าราคามันก็ประมาณหนึ่งนะครับถ้าพูดตรงๆสำหรับเด็กๆอะไรประมาณนี้มันก็ประมาณหนึ่งนะแล้วก็ปริมาณของเขาอยู่ที่15 กรัมนะครับทุกคนถ้าจะให้พูดถึงข้อเสียนะตอนนี้บูมยังไม่เห็นข้อเสียอะไรเลยนะครับเพราะว่าบูมใช้อะต้องบอกบูมเป็นคนเป็นสิวบูมจะใช้อะไรที่เป็นเนื้อเจลเนื้อเซรั่มเนื้อใสแต่บูมใช้ตัวเนี้ยมาแต่บูมกลับไม่รู้สึกถึงการอุดตันไม่รู้สึกว่าสิวจะขึ้นไม่ได้รู้สึกแพ้รู้สึกคันอะไรประมาณนี้ไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลยนะครับทุกคนสำหรับคนเป็นสิวอะแล้วใช้ตัวครีมที่มันเป็นครีมอะแล้วไม่เกิดผลอะไรที่เรารู้สึกแบบนั้นนะไม่ได้รู้สึกว่าอุดตันจะเป็นสิวจะอะไรเงี้ยมันก็แบบรู้สึกว่าแบบดีแล้วอะดีแล้วนึกออกปะแล้วมันได้ผิวที่แบบดีขึ้นอะมันก็แบบ happy นึกออกไหมทุกคนชอบที่สุดก็คือกลิ่นกับเนื้อเขานะครับเป็นเนื้อครีมแต่มันแปลกมากที่เป็นเนื้อครีมที่ซึมไวที่มันดูเหมือนจะหนาแต่มันไม่หนาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวจากการใช้อย่างที่บอกว่ารีวิวหาดูยากมากไม่มีรีวิวเลยนะครับเราก็ไปอ่านตามกระทู้พันดงพันทิปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถ้าพูดตรงๆก็คือมันก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียต้องบอกว่าครีมทุกตัวทั้งหมดทั้งมวลนะครับต่อให้ดีแค่ไหนก็แล้วแต่นะมันอาจจะมีส่วนผสมที่คนบางคนแพ้หรือคนบางคนไม่แพ้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับเราเสพสื่ออย่างบูมเนี่ยบูมไปเสพมาไปอ่านมาอย่างเงี้ยเสพมาเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเฉยๆอย่าเอาทั้งหมดไปตัดสินว่าครีมเขาดีหรือไม่ดีนะครับเพราะว่าสภาพผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว K Berry ของน้องเก๋ไก๋สำหรับบูมส่วนตัวรู้สึกว่าใช้ว่า happy เลยนะครับแล้วใครที่อยากให้บูมทำคลิปอะไรอยากให้รีวิวอะไรครีมอะไรเป็นกระแสคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าครีมตัวไหนมีคนมาคอมเมนต์เรียกร้องเยอะๆเดี๋ยวบูมจะรีบสอยครีมตัวนั้นมาทำเลยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่เคยใช้ตัวนี้ดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวบูมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็อันไหนสงสัยเดี๋ยวบูมจะมาตอบให้นะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย